ใจให้มามาใจหมูดอย
มึงรีบออกไปดิเกียร์มึงรีบออกไปดิไอสัตว์
ไปแล้ว
ลูกจะได้หยุด
เดี๋ยวร้องไห้มึงก็จัดการกันเองแล้วกัน นี่ร้องชัวร์
ร้องกูจะมีดกินแพมเพิร์สแม่งด้วย
ร้องชัวร์ ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยพอพอเสร็จแล้วใช่ป่ะ ไม่อ่ะไอ้เหี้ยพอเสร็จแล้วกูก็โอเคกูโอเคกูว่าโอเคโอเคไม่เป็นไรทีเดียว ผ่านไป
ไม่พี่ฟังผมเลยมันอาจจะไม่ใช่ผมก็ได้
มึง
ผมมาหลับพี่ก็จะว่าผม
อ่ะเอาง่ายๆเอาง่ายๆ
คนแม่งนอนเยอะแต่พี่ชี้ชี้ชงมาตรงผม
เอาเอางี้เอางี้เอางี้ เดี๋ยวกูจะอธิบายให้ฟังว่าผู้น่าสงสัยอ่ะมันมีอยู่สามคน ฝั่งนอนคนละฝั่งคือกูอยู่ซ้ายสุดฝั่งขวาสุดเนี่ยจะมีมี่เลืองไอแซม อ่าพอเสร็จแล้วเนี่ย มันไม่ถึงห้าทีมันมาอีกดอกหนึ่งแพลด
ทีนี้ปุ๊บหาคนไม่ได้ปุ๊บเรียบร้อยกู
มันแพลดมันแพลด มีห้าคน
ไอ้เหี้ยก็คนมันมวนท้องให้ทำไงมันจะให้เก็บไว้
มันมัน มันแพลดไง มันแพลดไงพอมันแพลดปุ๊บกูก็เฮ้ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละโอ้โห ไอ้เหี้ย
เอาจริงว่าไอ้เหี้ยเรื่องตดเนี่ย
ตดหัวตดตดหัวขี้อ่ะ
นี่พี่ต้องเจอพี่เทนนี่พี่เทนเก็บโจทย์หมดเลยพี่เทนนี่เก็บโจทย์หมดเลย กำขี้ไปให้เขาดมหมดทุกคน
โอ้โหรอยเหี้ยเลย
ไม่กำตดเอาไปให้เขาดมหมดทุกคนอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหม็นเหี้ยเหี้ย
เหี้ยขมคอเลยว่ะ
โอ้โหเหม็นแบบเหม็นเหี้ยเหี้ยขนาดเขาปล่อยตรงนู้นอ่ะเหม็นยันตรงนี้อ่ะ ไอ้เหี้ยเหม็นเหี้ยเหี้ย
ภาพออกเลย
พี่ทำอะไรล้าง
อ้าวลูกกูมาแล้วเนี่ย
ดีท็อกต้องดีท็อกนะ
ป๊าสวัสดีนะ
ดี
หิวข้าวจังเลย
มากเลย
หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดหิวข้าว
โดนไปจะหกหมื่นอ่ะซึมเก๋
แต่ถ้าเกิดว่ามีแบบถ้าเกิดพวกถ้าเกิดแบบพวกน้องๆเขาคืนตังค์หมดกูว่ามีสิบล้านกว่าอยู่นะ
มันก็ทยอยคืนอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ ไอพรเหลืออีกห้า
ดูหวัดดีนะพี่แซมดีนะ
สาม
ครับ
ดูบิลลี่ดูชาย
ไอหลังห้า
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เก็บทิศไม่เห็นไวขึ้นเลยที่มึงบอกเนี่ย
พี่เลน ไอ้
เลนไหน
ไม่เห็นไว
ไว้กินทิ้งไว้ไปเลย
ชี้ทิ้งไว้เลยเหรอ
พอดีรับชม
ไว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 กินปกติ
พี่ชมพู่หวัดดีนะ
มึงเชื่อมันเหรอ
อะไรเชื้ออะไรอ่ะ
ตัวดุงอยู่
ตัวเรื่อง
พี่ลองกด X ดูดิไวกว่าเดิมเยอะเลย
นี่แล้วเลิกแดก
หลอดหายหลอดหายเลย
ทำไรอ่ะเกลทำไรอ่ะ
ไหนเด็กพี่มึงลองชิมดูดิมันมันไวขึ้นวะมึง
ทำไรเกล
ทีเดียวเต็มหลอดนะพี่วิธีผมอะ
หนูที่ถึงบ้านหนูมาหาบ้าน
โอ้โห
ร้อยบินว่าไงเพื่อนราคาหกร้อยว่าไงเพื่อน
โกหก โกหกอ่ะว่าคิดถึงอ่ะ
ไม่ดูหนูบ่นถึง
หุบปาก
มึงไม่คุยกับ
อีผู้หญิงสัมสอน
ไอ้เหี้ยผู้ใหญ่เขาจะคุยกันเรื่องครอบครัวไปคุยในบ้านไป
มาทงมาคิดถึงอีนางงูพีซ
ไม่เกลไม่เกลหนูลากพ่อหนูไปคุยที่อื่นไป
พี่โคตรไวเลยพี่
ไอ้ใครวะน่ะไอ้ก๊อตเหรอใครพวกนั้น
ใช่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 
กลับมาแล้วเหรอ
พูดไม่ได้ด้วยพูดไม่ได้ด้วยยังเสียบไม่ได้
ทำไม
ยังไม่ได้เสียบ
เรียบร้อย
แบ็ควะกลับมากันแล้ววะ
กลับมาไวยังไงก๊อตมันบอกไปพักสองวันไม่ใช่เหรอวะ
กลับมาไว้ใกล้เฮียแล้วมันแวะมาบ้านกูเนี่ย
อ๋อใช่
ไอ้เฮียกูหลับด้วย
แวะเข้าไปหามึงเหรอ
เออ
ของมันปะ
มันมันหยิบไปเองแล้ว
จีจีพี่
อ้าวแล้วมันเข้าบ้านมึงไปเลยนะ
เออ
แม่บ้านเขาไม่ถาม
มึงโยนมึงโยนของ
แต่กูกูโทรบอกแม่บ้านแล้ว
เท่าไหร่
มึงโยนมึงโยนของกันเหรอ
เหี้ย
กิโลพี่
มึงเล่นขายในบ้านเลยวะ
ไอ้โทษทีเพื่อนก็
เขาโยนตามซอยสายฟ้านะมึงไหวปะเนี่ยไอ้ที่ตำรวจเข้าไม่รู้เว้ยเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
บ้านนั้นละนองเอาแล้วบ้านนั้นละนองเอาแล้ว
เฮ้ยฝากรถไว้ให้โทนี่ดิเดี๋ยวกูไปพักแล้ว
โอเค
ใครใครเอาไว้อ่ะ
ให้เกียร์ได้
จริงๆก๊อตก็ได้ก๊อตมาแล้ว
ก๊อตมาแล้วข้างใน
ก๊อตมาแล้วอยู่ข้างในอ่ะ
ไอ้ก๊อตมาแล้วนั่นน่ะ
มองเฮียอะไรกันจี
โอ้แม่งเปิดก๊อตเฮ้ยหมดสนุก
เฮ้ยยายายามีก่อนนะมีก่อนมีก่อน
มีที่อะไรอันใหญ่จังอะมีอะไรดิมีที่อะไร
ตามตัวปะวะ
ทำอะไรอ่ะ
เออมันใหญ่ตามตัวปะวะ
บ้า
อ่า
แต่ไอ้เดี๋ยวนี้กันจี
หนูไม่ได้ทำอะไรหนูบ้านหนูรอแถวรอแข่งตอนเที่ยง
แต่มัน
เออ
น้ำรอซ้อมอ่ะ
เราซ้อมเที่ยงคืนเลยเหรอ แล้วแล้วซ้อมกับใคร
หนูซ้อมกับดาจุก
แล้ว เออเหรอแล้วรอบแรกเจอใครคู่แรก
ไม่เจอ
ในจอในจอโอน
มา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 
แพ้ชัวร์ดูแล้วสภาพ ไม่น่าสู้ใครได้
ลงได้เพื่อน
ชนะดิบ้า
แพ้
ไม่แพ้ชนะ
แพ้
เมื่อวานกูไปซ้อมแทนดีสองอ่ะบีจีโดนกูตบเลยเลย
ใช่เหรออ้าวแล้วบอกชนะ
มันไม่เป็นเราเพิ่งครั้งแรกเลยเราไม่รู้เรื่องถูก
ไม่เป็นก็ตกรอบไปสิ
ออกแก๊งไปออกแก๊งไปออกแก๊ง
เออก็ตกรอบไปสิก็ตกรอบไปสิ
อันเป็นวันแรกไงมันเป็นครั้งแรก
อนาคตดับบูบอนาคตดับบูบแล้ว
แต่ว่าหนูต้องเปลี่ยนอะไร
อ้างครั้งแรกอ่ะขนาดขนาดสองเดือนเดือนสองเดือนที่แล้วซ้อมกับพวกเราสิบศูนย์ไอ้เหี้ยมารอบนี้สิบหนึ่งครั้งแรกไหมเพิ่มมาวิน
ไม่ไหวอย่าฝืนเกี้ยว
เพิ่มมาวินหนึ่งดีใจจริงๆที่ซ้อม
น่าจะได้ที่น่าได้น่าจะได้สิบวินก็คือต้องรออีกเท่าไหร่เนี่ยอีกสิบเดือนมั้ยเนี่ย
ปีหนึ่งอ่ะ
อีกปีหนึ่งมั้ยเนี่ย
ใครทำน้องกูวะเดี๋ยวก่อน
โชคพี่ใคร
เอ้ยซันสองร้อยสี่โลเดี๋ยวมาเอาคืนไปนะ
จะไหวหรือเปล่าฮะจะไหวหรือเปล่า
เองไม่รีบเดี๋ยวพี่ยืมรถเองไปขายก่อนทั้งนั้น
ได้
อ่ะศึกษาบ้างไหม
ไหว
คนของขายหรือเปล่าพี่
หนูก็จะไหว
ศึกษาบ้างไหมศึกษาบ้างไหม
เกือบโอเคละเกือบโอเคละ
เออ
ศึกษาบ้างไหมถามก่อน
ยืมรถไปขายหน่อยนะบอกโอเคพี่เมื่อกี้
กูก็งงที่เอารถไปขายเหรอ
ประมาณเลี้ยงข้าวหมูหน่อยดิน้ำ
โหยไอ้เหี้ยเอ้ยสภาพตังกูก็ไม่มีเหมือนกันตอนเนี้ย
พี่มอครับเอ็มอยู่ปะ
เฮ้ยมึงเอาข้าวให้ลูกกูดิ
แคปเอเหรอ
กูแดกไปแล้วข้าวที่ลูกมึงมา
แต่แคปบีเยอะ
ไอแซม
หนูเดียวค่ะ
ไอแซม ไอแซมหาข้าวให้ลูกกูแดกดิ
โตแล้วหากินเองได้แล้ว
อ่ะจบจบนะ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  จบนะ
ลุงยัง ลุงยังไม่มีแดกเลย
จบ จบจบนะจบนะ
สภาพอยากหาให้ลุงแดกลุงนี่ไม่มีแดกนี่ของจริงนี่ดูไว้ดูไว้นี่
เลขอะไรเลขอะไรลูก
ทำงานไว้แซม
หกหนึ่งศูนย์นะ
ฮะโมโหใครอะ
ได้ได้พี่เรื่องถึงบังไหมหรือไง
เลขอะไรนะ
พี่แซมที่ส่งเย็นนะเดี๋ยวก่อน
หกหนึ่ง
มันเย็ดเพื่อนไม่ส่ง
เดี๋ยวมาเก็บปูนหน่อย
ทำบุญนะ
เหนื่อยวะวันเนี้ย ไปทัวร์ดีกว่า ไอ have ซี พี ยู ใช่
ชมพวกชม ภูไง
ทำอะไรวะ
Happy birthday นายไงแบบสร้างเรื่องไว้นิดหน่อย
อะไร
บ้าถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูป
ตำรวจเขาก็ว่างกันนะดูดิไปอยู่บนเขาสูงสุดอะไรเงี้ย
ไหนวะ
เคิร์ดไม่ได้แล้วมั้งมึงดูในทวิตนะ รันวงการ
ที่ไม่อยู่อ่ะ
โอเคอ่ะ
แป๊บมือนะ
ขอบคุณดาวห้าสิบดวงครับน้องอันครับขอบคุณหวานนะฮะ
ไอ้เหี้ยรั่ว
รั่วเลย
เจี๊ยไม่ยิ้มด้วย
พูดนี่มันเรื่องแชร์วะ
มาแล้วมาแล้ว
แอปอะไรวะ
แต่เฟสเฟสเฟสแอปหรือเฟสอะไรก็ไม่รู้
แอปอะไรที่อย่างชื่อเฟซ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
ไม่ชี้
ป้าตั้งแต่มันไม่มี top ทวิตเตอร์ไอ้รูปหัวใจแม่งไม่ค่อยมีคน
เชื่อทู่ด้วยบ๊าบ้าดูดิ
มึงจำสมัยก่อนที่เราแบบ dislike ใช่
รอเฮียอะไรแต่ก่อนมันจะมีหน้าหน้าหนึ่งไว้แบบสำหรับสำหรับแบบ top อะ
เออ
ทับบักกับพี่กดเลยวะ
ไอ้ top เจอพวกกูติดลบหมดอะ
พอตั้งแต่ประกาศว่าใครใครลบใครทำให้หัวใจลบนี่คือแบบไอ้นี่เลยใช้บั๊กเลยถือใช้บั๊ก
ไอ้เฮียแวนอะตัวเฮียเลย กูบอกให้
จริงไอ้แวน
ตัวเฮียเลยเฮียแวนอะกูบอกให้ กูไปหาอะไรทำเดี๋ยว
แหวนเขาซึมปูแล้วไอ้เฮียโดนโดนเป็นดอกนึง
ทำมาแนะนำพี่อะ
ไปไปไปทำงานพวกกูนี่แหละก็ไปนอนนอนโรงพยาบาลใช่ไหมแต่แล้วอ่าใครวะ ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คมันก็พูดว่า
ไปไหนอะ
ถ้าเกิดรถว่างค่อยไป
ไปไหนอะลูก
ไปเนี่ย
ไปกับป๊า
มาก็ได้ถ้าว่าง
ป๊าไปไหนหนูก็ไปด้วย ป๊าจะไปไหน
ฮะ
ป๊าจะไปไหนนะ
หาสาว
ป๊าแล้วมามีอ่ะ
อะไรโทนี่เหรอไม่อยู่มั้งมาพรุ่งนี้เปล่า
อ๋อ
อะไรนะ
อุ้ยโทษฮะ
พันสองร้อย
ป๊าไม่ทำมาเหรอ
อืม
ป๊าไม่ทำมาเหรอนะ
เดี๋ยวก็ทำรีบไปไหนอะ ใครโทรมาลูก
พี่จิมนะ
ฮะ โทรมาไหมอะ โทรมาไหมอะ
ยินน้ำ โอเค เจอดันที่ซ้อมมา น้ำ หยุด ได้นะ
เดี๋ยวป้าป้าส่ง quest ก่อน ง่ายอยู่ง่ายอยู่ เอ้ยเสียงใครยิงวะ อยากให้เธออยู่ตรงนี้นานนานได้หรือเปล่า ให้กอดแข็งกอดขา ทำ ทำไมอะ ว่าจะไปหาอะไรทำนึนจะไปซ้อมตอนไหน ลูกจะไปซ้อมตอนไหน
จะไปซ้อมตอน เที่ยงเอ้ยห้าทุ่มนิดนิดน้
นี่ก็จะห้าทุ่มละ
ำห้าทุ่มแบบว่า ทุ่มห้าทุ่มครึ่ง
อะไรนะ
ประมาณครึ่งหนึ่ง
ประมาณครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
อี ไม่ได้ลำลำคือตัววาร์ปครับลำคือตัววาร์ป
ทางนู้น
เออ โหได้สีเหลือง โอ้โหไอ้เหี้ย ทำไฟดับไอ้สัตว์ กูไปทำแม่ง
ป๊าเปลี่ยน quest ได้นะห้าพัน
ไม่มีตังค์
ลุงชอบเปลี่ยนบ่อย
ไม่เอาไม่มีตังค์ ห้าทุ่มครึ่งเหรอ
อุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับพี่
ครับครับครับไม่ชอบซ่อมเดี๋ยวช่าง
ได้ครับพี่ได้ได้
ซ่อมเดี๋ยว
ได้เลยพี่
ขอบคุณครับ
ครับผม
แม่กูว่ามีซ่อมอีกไอสัตว์ปิวขนาดนั้น ทำไรลูกจะทำอะไรลูกจะไปไหนลูกจะทำอะไร
หนูไม่ได้ทำอะไร
แล้วทำไมอะไปอยู่อะไรอะป้า
จะอยู่ดับบ้า
แล้วไปอยู่ป่าแม่อะ
ก็หนูที่ถึงบ้าหนูไม่เจอบ้าตั้ง สองสามวันอ่ะ
แล้วไง
แล้วหนูก็เลยคิดถึงแล้วหนูก็เลยอยากดูดับบ้า
อยากดูดกับป้าดูดอะไรลูก
อยากดูดับบ้าไงดูดด้วย
ดูดอะไรอะหนูจะดูดอะไรป้า หนูจะดูดอะไรลูก
ดูด หนูจะดูดับบ้า
โอ้จะดูดอะไรวะ
จะดูดับบ้าจะดูด้วยดับบ้าไง
ดูดกล้วย จะบ้าปะเนี่ยโลก จะดูดกล้วยกับป้าลูกจะบ้าปะเนี่ย ป้าไม่ดูดกล้วยนะลูกนะโอเคเปล่า สัตว์เอ้ยกูถามจริงวะ ฮัลโหลครับ
ขอโทษค่ะพี่เกียร์
โอ้ขับผิดเลนนะครับเนี่ย
ขอโทษค่ะ
เพิ่งซ่อมเมื่อกี้
อ่าหนูให้ค่าซ่อม
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งห้าหกแปดหนึ่งห้าหกแปดหนึ่งห้าหกแปด
ฮัลโหล
หนึ่งห้าหกแปดหนึ่งห้าหกแปด
เออเออแป๊บนึง
นี่ใครเนี่ย
ลิลลี่เอง
หนึ่งห้าหกแปดหนึ่งห้าหกแปด
หนึ่งห้าหกแปด
หนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพันเอามาหนึ่งพัน หนึ่งพันเล่เล่ เล่เล่หนึ่งพัน
เซลเซลไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย ถือ
ฝากซ่อมด้วยหนึ่งพัน
ชุดสวยจังเลยอ่ะ
ชื่อใครลิลลี่อะนะ
ใส่ด้วยกันไหม
เอาแล้วมาชวนใส่ทำไมกากินังชุดแก๊งกากินัง
ก็มาเข้ากากินัง
เอาแล้วมาชวนลูกกูเดี๋ยวเดี๋ยว และรถเพิ่งซ่อม แม่งเท่าเดิม ไม่หนูจะไปยัง
จะไม่ไปหนูจะดูดบ้าด้วย
ไม่หนูก็ไปสิป้าก็จะได้ไปเที่ยวอ่ะ
เออหนูต้องไปเที่ยวดบ้าด้วยไง
ไปเที่ยวไหนอ่ะแล้วจะไปเที่ยวไหนอ่ะเอา
บ้าจะไปไหนหนูก็จะไปด้วย
เอาไปหาลุงยังเนี่ยลุงลุงหลงอะอยู่ไหนวะ
ลุงหลงเพิ่งเอาตังค์หนูไป
แล้วแล้วที่กำลังจะสื่อคือ
มันเรียบร้อยดิ
เฟลแต่ไม่รู้ว่ามันอาจจะดีขึ้นแล้วล่ะ
หนูไป ขายจูสิบไป
ไม่ใช่สิ่งหนึ่งคือไม่รู้ว่า fail เพราะว่าท้าตายหรือว่า fail เพราะพวกไอ้จอน
อะไร fail วะ
เพราะสิ่งหนึ่งอ่ะมันเริ่มมันเริ่มจากคำพูดที่ว่าแบบอารมณ์แบบเหมือนอยากเอาไอ้แจ็คมามากกว่าไงไอ้เอา
ไม่ไม่
แจ็คอยากเอาสมิธมามากกว่า
เอออยากเอาสมิธมามากกว่าเพราะว่า
อะไรคืออะไร
ได้ได้เสมอ
เป็นไรวะ
พี่จอนไปทำผู้หญิงท้องอะดิ
กูนะ
ไอจอน
มันทำจริง
ทำจริงทำจริงทำจริงมันทำจริง
ทำจริง
จะทำจริง
ทำจริงเหรอ
เออไม่ทำจริงบอกให้ เว้ย
ใช่
ไปแล้วเจอกันเพื่อน
ไปเรื่อย
เจอกัน
เออเจอกัน
เออเจอกัน
ม้าไปไหน
ไปหาอะไรทำดิ
ไฟอ่ะส้นตีนสุดละไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ไปซ้อมไป
ไฮไฟ
แก๊งแล้วไฮไฟเออ
ไปไหน
ไปซ้อมไปลูกไป
ไปที่อะไรไม่รู้ไปนั่งอยู่สยามเนี้ยนั่งอยู่
เด็กหยามเด็กหยาม
ผมรักผมรักโคคานะคุณผมรักโคคา คุณจะคุณจะเล่นคุณจะเล่นกับผมคุณก็เจอหน้าพารากอนแค่นั้น
เด็กหยาม
กอดอะไร
ป๊า
ไม่กอดไปแค่นั้นแหละไปไปซ้อมได้แล้วไป
ข้ามนี่เหี้ย
นี่
สวนจตุจักรด้วย
ไอ้เกียร์พาลูกไปคุยที่อื่นที่เหี้ย
ประมาณใจให้ประมาณใจหมูดอย
หมูอะไร
นี่เกียร์มึงนี่ออกไปดิไอ้สัตว์
ไปละ
ลูกจะได้หยุด
เดี๋ยวร้องไห้มึงก็จัดการกันเองแล้วกัน
จอน
นี่ร้องชัวร์
ใจให้ประมาณใจหมูดอย
มึงรีบออกไปดิเกียร์มึงรีบออกไปดิไอ้สัตว์
ไปแล้ว
ลูกจะได้หยุด
เดี๋ยวร้องไห้มึงก็จัดการกันเองแล้วกัน
ตอน
ร้องกูจะมีดกินเพื่อนแม่งด้วย
ร้องชัวร์
เป็นร้องอะไรอ่ะ ฟัง
บอกว่าไงไปหลานดูไว้ทำไมไปหลานดูไว้ทำไม
ร้องไม่เอาอะไรเลย
เข้มแข็งโดดโทยน้ำ
ใช่แล้วร้องทำไม
แต่แล้วร้องทำไมเมื่อกี้เนี้ย
บ้าไปอ่ะหนูที่เธอบ้า
มันออกมือมันไม่ได้ตายมันออกมือเฉยเดี๋ยวก็เจอเออ
ชีวิต แทมพาพาหลานไปเที่ยวไป แทมไปไป
เขาไม่พาหลานไปเที่ยวหรอกพาแต่สาวพี่แซมอ่ะ
คิดดูหมิ่นขนาดนี้เพราะต้องพาไปนะ
ป้าบไหม
ไอพรไอพร
ก็ทีอ่ะเจอเจอทุกทีเห็นดูแต่สาวไม่เจอพาเดียวไปเที่ยวหรอก
เออทุกที่
สันดาน
พ่อไม่อยู่มึงพ่อไม่อยู่มึงพ่อไม่อยู่
พ่ออยู่แล้วเก่งเหรอ เก่งเหรอพ่ออยู่แล้วเก่งเหรอ
จานเก็บรถดิ
พ่ออยู่แล้วเก่งเหรอ พ่ออยู่แล้วเก่งไง
ลงมา รถคันนั้นห้ามขึ้น
ทำไมอ่ะ
รถคันนั้นขึ้นไปเสียแสนหนึ่งนะ ลงมาลงมา
อ่าร้อง
เอาเอาไงยังไง
เก่งเหรอ
หนูฟ้องพ่อหมูแน่ หมูฟ้องพ่อหมูแน่
ฟ้องพ่อฟ้องพ่อ ฟ้องพ่อ ฟ้องพ่อฟ้องพ่อ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าอะไร
ป๊าป๊า
ดูด ดูดไปไหนล่ะไปไหนล่ะเออ
หนูโดนหนูโดนยิง
ป่าป๊าไม่อยู่นี่ไงพ่อไม่อยู่ป่าป๊าไม่อยู่ พ่อไม่อยู่
ป๊าป๊า
สวย
ไอ้แซมมาหลายไปลงมาดิ รถเบิกรถมาหลายไปลงมาดิ
ภาระจริง
เออแม่งเบื่อชิบหายเลี้ยงลูกไอ้เฮียเกียร์เนี่ย
เออ
เดี๋ยวกูฟาดแม่งเลยเฮียเดี๋ยวก่อนเฮียโดมว่าดำเงี้ยดำด้านไอ้สัตว์ข้างหลังดำด้าน
ลูกไอ้เฮียเกียร์แม่งเลี้ยงยากชิบหายด้วยไอ้เฮียดื้อชิบหาย
ป๊า ไม่น่าทิ้งหนูไว้เลย ทุกวันนี้ในบ้านน่ารัวกว่านอกบ้านดี
เสียงใครอ่ะ
มอหายแล้วครับ
เสียงใครวะแม่ง เหมือนเสียงศพเลย
ผมนะครับผมหน่อย
หมอครับ
พี่เอาป่ะเดี๋ยวผมพี่ย้ายผม
หายแล้วใช่ไหมครับ หายแล้วครับพี่
ครับ
ผอผอจะปรับเป็นครึ่งชั่วโมงละหมื่นแล้วนะครับ
ขอบคุณนะคุณหมอ